ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้กลับมาพบกับบ่าวหลองกับแนวทางหวยฮานอยนะครับหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับเนาะกับสูตรนี้ก็เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับพี่น้อง สูตรนี้กับ FC เพิ่นเรียกร้องมานะครับเนาะว่าให้บ่าวหลองจัดให้แน่นะครับเนาะให้แนวทางให้แน่นะครับ กะสูตรนี้กับบ่าวหลองก็เคยเฮ็ดมาแล้วนะครับพี่น้องกะถามว่าเข้าดีบ่ก็เข้าดีนะครับพอดีบ่าวหลองมีสูตรใหม่นะครับก็เลยบ่ได้เอาสูตรนี้นะครับ แต่วันนี้ FC เพิ่นเรียกร้องมานะครับบ่าวหลองก็เลยต้องจัดให้นะครับพี่น้องเนาะก็รอชมนะครับว่า เพิ่นสิมาให้หรือเปล่าเนาะครับเนาะสำหรับงวดนี้เนาะ ครับผมก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่น้องเนาะ ครับผมกะ เข้ามาเบิ่งกันเลยนะครับ ตัวเด่นเม็ดเดียวที่บ่าวหลองสิให้นะครับในงวดนี้เนาะ เด่น0รูด0นะครับพี่น้อง 00 01 02 03 04นะครับ 05 06 07 08 09นะครับผมเนาะ นะครับกาเด่น0รูด0นะครับ ส่วนตัวเด่นที่บ่หลอกชอบนะครับเป็นความชอบส่วนตัวเด้อครับพี่น้อง เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ก็จะมี01นะครับ01แล้วก็05แล้วก็03นะครับผมเนาะสลับแนวทางที่บ่หลองมักนะครับผม ก็ส่วน3ตัวนะครับผม ส่วน3ตัวเนาะ901นะครับ510 905 นะครับเนาะ นะครับ กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมักกะแคปหน้าจอไว้นะครับ ผู้ใดบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะ บ่าวหลองกะบ่ว่ากันนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับผมเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วก็เป็นแรงใจให้กันนะครับเนาะ บ่าวหลองก็ลืมเขียนวันที่นะครับพี่น้อง งวดประจำวันที่ 28 เนาะ สำหรับแนวทางฮานอยเนาะ นะครับผมเนาะ วันที่ 28 นะครับ เดือน 7 2564 นะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ สูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ กะรอชมนะครับพี่น้องว่าคลิปนี้นะครับ กะสิมาหรือเปล่านะครับเนาะ เพราะว่ามี FC นะครับ บางท่านเพิ่นก็เรียกร้องมานะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆน้าๆทุกคนนะครับ กะมีโชคกันทุกคนเด้อครับผม กราบสวัสดีครับ